บายพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
น้องสาวมาเล่นน้ำกันนี่แหละพี่น้อง
ป้าบอลมันปีกไหนเจ้าตัดและป้าเห็ดให้เฮาแน่ว่าสิเฮาเห็ดบ่เป็น
นี่ไง เออมอน ตองนี่บ่ได้บ่
มันน้อยโพดใบตองอยู่เฮือนน่ะมันใหญ่มันงาม ตองอยู่เฮือนน่ะ
ตองกล้วยน่ะบ่ได้นะตองกล้วยงาม
พี่น้อง
เอาตองกล้วยอันน้ำว้าทั้งหัวเดี๋ยวเต็มอยู่
น้องไผ่ร้านไผ่
กล้วยน้ำว้า
ทำอะไรกินน้องมน
บ่ได้บ่ได้กล้วยงามบ่ได้
ใส่ขี้แมงกิโลพี่น้องเอ้ยใส่ไว้
ทางพุ่นฟักสิ้นหมูพี่น้องเฮ็ดสม
ซอยกัน
ร้านไผ่น้องไผ่มาเฮ็ด
นี่อันนี้มันสิเห็ดก้อยปลา
ซอยกัน
ต้มปลานิ่มตัวนี้
อันนี้เจ้า เอาใส่เอาพุ่งมันออกเนาะ
แม่น
อืม
อ๋อเออสิใส่ซีนเด้สั่น
อันนี้รูปรอมาคุยครับ
ส้มซีน
โอ้แล้วพระเอกเขาเนี่ยมานะมานะ <laughs> ตีเต้น้อยพี่น้อง
ตัดให้ป้าเมื่อซอยให้ป้าเฮ็ดให้เฮาแน่ว่าสิเฮาเฮ็ดบ่เป็น
ร้านสาวไป
อยู่เอานะครับ
อันนี้ยังสุกันกินหลามันนะ
ผัดอยู่ข้างใน
อ๋อเออมอนซื้อปลามาเพิ่นให้มาเฮ็ดก้อยสุกินนี่
เอ อ
เฮ็ดก้อยปลาต้มปลานี่
โอ้ ปลาก็สดๆได้เลยซื้อมาจากตลาด
ปลาสดๆ
สดๆเลยเอามาดินๆแนวๆเลย โอ้หนังแบบว่าเขาบอกออกเล่นมาหลังยำกึดๆเนาะ
แม่นมันจึงแซ่บอ้าย
เอา ทางพี่ก็เฮ็ดสมงัวทางผู้สาวพี่น้อง
เอาแต่เนื้อเด้อกระดูกมันยังบ่เอาเบิด
สมงัวสมหมู
โอ้ตับนี่ขอจุจังหน่อยได้บ่หรือว่ามันเดี๋ยวมันปีโอ้มันแหล่นะเนาะ
จะสู้กินนะ
ปิ้งเอา
มันบ่เละ
โอ้ บ่ได้เฮ็ดข้าวปุ้นนั่นอิหยังก่อนข้าวปุ้นน้ำยาอิหยังน่ะแห้งโดน
อันนี้ก็ต้องใส่เด้อเห็นว่าเผาแล้วนี่
ต้มปลา
อันนี้เอาไปเฮ็ดต้มมันน่ะล่ะนี่
ต้มสด
เนื้อคีบวันนี้ข้าวเดียวพี่น้อง นี่ก็ข้างหม้อเรียบร้อย นี่เดี๋ยวทำปิ้งไก่ก็ได้ อันนี้ขี้โปมเนี่ยมื้ออื่นยังขี้แล้วเนาะ
ปลาบักกะหลายเนาะ มันบ่ได้แม่นง่าย
<laughs> บ่แม่นงานง่ายมันวันนี่ มันเลยตัวน้ำผู้เฮ็ดสมเนี่ย <laughs> คนเดียวเลยบ่เนื้อหลายๆพี่น้องเขามากินข้าวแล้วที่ดาไว้ กินมาเนี่ย สิก้อยแล้วบ่ล่ะมัน
ก้อยแล้วก็อ้ายเอ้ยบาด
เอา โอ้กลัวว่าสิอันนั้นอันนั้นใส่มันแล้วเนาะอ้วนหน่อยเนาะ
ใส่มะเขือป่นลงบ่เฮ็ดเผ็ดปานใดแล้วเนาะเนาะ
เอาที่ว่าผู้เจ้ากินนั่นแหละ
บ่เฮ็ดเผ็ดปานใดจักหน่อยตัดเอานะ
เออ นี่พี่น้อง อันนี้เขาคั้นน้ำของน้ำแล้วเนาะ โอ้เอาขัวเองเอาใส่อีกรส เอาตามฝีมือเจ้าแล้วนั่นน่ะ
โคเลโคเล
แม่ครัวอ้นหน่อย <laughs> อ้นหน่อยก็อ้นใหญ่เนี่ยว่าสลับซื้อกันได้บ่
แนะนำเอื้อยเด้
น้ำเมื่อยเนาะโอ้บ่เป็นว่า
หอม
บ่เป็นว่าโตเนาะ
ใส่ชื่อมัน เขาเอิ้นมันอ้นน้อยนะอีอ้นอ้วน
บ่หยอกร้านเถอะพี่น้อง อุ้ยหอมเลยว่ะ
เอาหอมลาบมากนะ
น้ำลายแตกเลย
ชื่อเพิ่นนะชื่อนางดาวพาสุกนะชื่อเพิ่นน่ะ
อ๋อ ดาวพระศุกร์กับ ดาวพระศุกร์กับพี่ภาคว่าแม่นบ่หนังสอนล่ามเล่น
ได้ชื่อเพิ่นน่ะ
ตอนนั้นผัด หนังดาวพระศุกร์ดังเลยสายเพชร
เออแม่นกับสอนรามเรียนได้จำได้เคยเบิ่งอยู่
เกิด อยู่ช่วงนั้นเด็ ช่วงกบสุวรรณันท์เด็
พระเอกแม่นชื่อพี่ภาคบ่หันจำบ่ผิดเนาะ
จักนางเอกเป็นนั่นกบสุวรรณันท์ดอกตอนนั้น
ดาวพระศุกร์ เออ สอนรามกำลังดังๆตอนนั้น
โอ้
ได้ก็เป็นเล็กน้อยกันเอาพี่น้อง
โอ้ย
เอาซิมไปอ้นเนี่ย
อ๋อพอดีแล้ว
เอาพอดีแล้วพี่น้อง
เห็นแล้ว
เอาทอดไก่บ่เนี่ย เอามันพี่น้องเอา
พี่น้องมากินข้าวมาบัดนี้โอ้ย
เอาน้ำยกไป
เที่ยงบ่ายละ
เอาน้ำยกไป
กินข้าวก้อยปลาเด้อ
ลุงไหมลูก ให้กินน้ำลุงไหม
โอนกินข้าวโอน กินบ่ได้ดอก
มันนอนเพิ่นบ่สบาย
เจ็บคอมันกินบ่ได้ลูกมันต้มข้าวต้มให้ละ
สวัสดีครับ
มาแม่นั่งกินข้าวมาลูก
ผู้สาวนั่งได้
เช้าจะมาเห็ดห่อสมกับป้าอีก
เอาไปรถได้จานหน่อยโอ้เดี๋ยวเอาห้องอันนี้ให้ก่อน
กินข้าวแล้วเมื่ออาบน้ำก่อนแพทย์ออกมา เราจะอาบน้ำพักผ่อนสักหน่อยลงมากก็ได้3 โมงมาก็ได้ ตั้งแนว มาเด้อมาเด้อ
เอา
มันยับบ้างสิ
ปรับพี่เอาได้ละ
ยับมัน
เออเดี๋ยว
เออ
เอาครับ
น้ำนี่ฮักเอาใส่บ่มันคือบ่ค่อยเย็นน้ำเย็น
สบายดีพี่น้อง
ฮักเอาใส่บ่
ยังแม่นอยู่
เข้า ไม่อยากบอกเลยเนาะเข้าเอามาแล้วหัวมันมีคนกินเลย
ไปลงทางขับไป
ไปแล้วซื้อยาให้อ้นเด้โอนเงินให้อ้นอีกโอนเออนกอีก
เท่าไหร่
เออ
เงินสดนะครับแม่หัวให้
เออ
เอาเรื่องมาฮักบัตรเอาไปบนบ่ได้นะโอนให้เอาเงินสดน้ำเลย
ต้มปลาลืมมันใส่หมดแดงเนาะแล้วมันตู้เย็น
มันใส่มะขาม เอาเหลือง
ก้อยปลาแซ่บปลาเนื้อผสมดอกพอดี
พอบางที
ไม่ควรนี่
เป็นเราหมักส่ง
แม่
เราก็ว่ามันส่ง
ก็ดีกว่า
แต่เราส่งคนนี้เอาส่ง ก้อยปลาส่งกัน
มาพริกดิบกัดเนาะ
แต่มันผิดที่บุญบุญ
แม่ไม่เอามาหมดแล้วเอาได้
มีสำนันเหรอ เอาเขาบอก
เนี่ยเขายังเงินก้อยเนาะ ผมจะเป็นก้อยเดี๋ยวมันมา ผมเขาจะเงินก้อยผมแซ่บ
ต้มจาง
โอ้ แบบยังดีเลย แล้วมักเลี่ยมอันที่มันได้กินปิ้งง่ายๆมันแซ่บ ไว้ยังคือ
อาเตอร์อาเตอร์ อาเตอร์คนรอ ปกติใหญ่มากค่ำเขาค่ำเขาตอนน้อยๆขาว
ยังมาไม่เรียนไรเลย
ผิวมันขาวขาวตอนน้อยๆบัดมานาผัดตอนน้อยๆบัดเขียวเขียวดำดำ ใหญ่มากกว่าไซออก กินข้าวซะหน่อยเอ้ย ก้อยปลามาเด้อ จะได้ยินหรือเปล่า
ข้าวเช้าห้องนึง
เขาเศร้าข่อยคือกันเขาเศร้าข่อย
เขาเราย่ำเที่ยง
ทำนี่แล้วเสือกกินข้าว
รถไปนอนจ่ายเพชรเลยครับ
หืม
เอารถไปนอนจ่ายเพชรเลยมาทำ
จะเกาะยังไม่ได้ยินเด้
รถไปนอนแล้วกัน จ่ายเพชรเลยมาเช้าเนี่ยว่ะ
แล้วมื้อเช้านี่ไปเอา
จับรับหน่อย
อืม
บ่แม่นนะไปมื้อเช้านี่ไปตลาดมื้อเช้านี่
บอกพี่บ้า
จ่ายแล้วก้อน
เมื่อวาน
จ่ายแล้วก้อน
มื้อวานนี่เรามาค่ะ
ก่อน เมื่อก่อน
เออมื้อเช้านี่ไปไสเนาะมื้อเช้านี่ไปตลาด
ไอ้เพชรจะห้องว่านเมื่อวานบ่ ห้องเมื่อวานบ่
ว่า ว่ายังมันเรา
เมื่อวานนี่ยังมื้อเช้า <laughs> บ่มื้อเช้านี่
นั่นหรอวะ
เลอะแล้ว
ว่าน
เมื่อวานนี่มื้อเช้านี่เขาไปตลาดเลย
ว้าว ไปแบบหัว
อืม
ลืมสลือเลย
อืม
ที่เจ้าว่าเจ้าไปนอนเมื่อคืนเลย
แม่
เออ
ไปเมื่อวานนี่เขาก็ยังนั่งคิดทองน้ำลาวเมื่อคืนนี่เด้นะ ว่าไปเอาเราเมื่อเช้านี่แม่นค่ะลงแล้ว
นี่ มันงานเพื่อนนั่งกินหมู
เออ จะพูดเหรอหัดบัญชีอะหัดบัตรลืมแบบนี้แหละ
รหัสก็ลืมเลยรหัสบัตรก็ไม่รู้ความหมายเลยไม่เงินเลย
ลืมเลย ทนได้เลย
แซ่บบ่มัน
แซ่บอยู่หัดตักเห็ดยังเสือเห็ดยังมันเป็นเมื่อยๆอืม
อ๋อ
ยังว่าจะพักผ่อนกันหน่อย
มันกินน้ำนองน้ำหลานมันแซ่บ
บ่าย 3เขาจะมาเห็ด จะมาเห็ดพร้อมกันเลย จะลืมเรื่องใบตองค่ะเด้อ ปีนั้นที่ไปเอาน่ะ
แล้วหับปากเลย
แม่นแล้วเอาปลาไปเอาไปตอง
แม่มันสปันตัวไทย ยิ้มแล้ว
เจ้าก็จะกินหลายเลย
เออยิ้มแล้วล่ะ
ปั้นง่ายยามใดก็เบิดยามนั้นลูกเนาะ
เออ <laughs> นางก็ไปกินสมงัว โอ้สมหมูจะมาไปสมงัวกัน
สิ้นจะผักไปเลยบ่ ผักแล้วบ่ได้หลายเติบบ่
แล้วก็ร้านตู้เย็น
เออ เดี๋ยวมาเท่าเทศอีกสิผักเพิ่มอีกพอสิผักตับเห็ดอันหม่ำน้ำ เจ็ดหม่ำน้ำมีได้
ม่วนเนาะบักไอ้วัวนี่เนาะ
มันเป็นจะทางเนาะกระโตมันไอเป็ดมึงงำเป็นไง
อืม
อืม
เป็นเหรียญร่อง
คือลุงมันไม่อยากกระโตลุงเนาะ มันไม่ได้ มันเป็น
คือแม่พ่อกันนะบอก
อืม
หลายลุง
เจ
อืม
อืม
คือทั้งพ่อคือทั้งแม่แบบอันนี้
ข้างหลังมันคือพ่อข้างแม่
คือกันกับมาหน้าแหละคือทั้งพ่อทั้งแม่ พูดไปพ่อหลายๆมันก็สิอาภัพ เพราะว่าผู้ชายคือพ่อมันอาภัพ เป็นบอกบักเมฆกับบักหน้าไปอยู่น้ำกันเห็นบ่มันมีแนวเหรอได้ช่วย
คือพ่อเนาะ
คือพ่อโคตรบักเมฆ มันเลยบ่ได้อยู่น้ำกันเป็นบอกพ่อกับแม่มันเลยปะกัน ปะกูนี่นะอยากปะกระดอกมันคือบริปะจักเทื่อว่ะ
ป้าก็ชอบคนหาเมียอะไร
ปลาโดนเติมได้หามาว่านนี่เนาะ ปลาไว้จะพุ่นเลยมาปลาก่อน
รู้ได้กินอันนี้ไหมยังบอก พอดีเลยเออ หาคำหนึ่งเลย
โอ้ โอ้โอ้
มันมาซื้อกับเพนมมีเลยเนี่ยเด้อ พันสไก่เด้อ ซื้อมาแล้วบ่ต้องเอิ้นถ้าบ่เห็นนะเอาอัดเข้าตู้ไว้ให้โลด
โอ้
เออคุณสิพักผ่อนนอนอยู่มื้อ
อืม
นอนตื่นแล้วก็ล่ะก็สิโทรหาอีอินอินมา ห่อสมกับป้า ถ่ายคลิปต่อ
จบเลย
มื้ออื่นซื้อเค้กสองก้อนเล็กน้อยเป่าพอสำนั่นแหละ เอากระกินพันกระปุ้นเอาซื้อกระปุ้นจัก5 โลพอแล้วเนาะ
หลังต้องไป
สิกินพันนะหรือสิกินเห็ดไปน้ำข้าวปุ้นบ่สู
ข้านละแสบ ข้านละแสบ
แซ่บเนาะ
โอเคพี่น้องครับ
เห็ดน้ำกับข้านเนาะ
ก็ไม่คลิปหน้า
หลายอย่างหลายแนว บ๊ายบายเนาะบ๊ายบาย
ครับสองสาวกินไป